เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม 12 Time วันนี้เราจะมาเล่น Friday 13 กันนะครับ เอาละฮะ ตอนนี้เห็นไหมครับ Friday 13 เนี่ยครับผม ต้องตบมือด้วย
พี่ว่าผมมีความสงสัยครับ
เย้น้องแป้งพี่รู้ว่าน้องไม่เป็นไปด้วย
ผมมีความสงสัยครับ
ผมว่า เอ้ยเราอธิบายเกม Friday 13 ก่อนมันคือยังไงคุณนุ้ย
โอ้ มันคือเกมที่แบบว่าเป็นคนที่เป็นเจสันก็ไล่ฆ่าคนสำหรับเป็นเซิร์ฟเวอร์ในการเอาตัวรอดคือหนีไปเรื่อยๆครับ
แล้วก็เก็บเหรียญตาม
เหรียญ
map ครับผม เมื่อเอาเหรียญมาปุ๊บเราสามารถที่จะซื้อธนูแล้วก็ลูกธนูมายิงเจสันได้ครับ
ครับ
แล้วคนที่เป็นตำรวจจะมีธนูเกิดให้ แล้วก็ธนูนั่นสามารถยิงเจสันได้ แต่ธนูอ่ะมันคล้ายๆกับปืน คือมันต้องมี reload magazine ด้วย เวลายิงทีนึงก็ต้อง reload ประมาณวิสองวิครับผม
อุ้ย
เจสันบลิงบิงมาดิกระโด เนี่ยคุณนุ้ยรู้จักป่ะ Juke Master อ่ะ Juke Master
หมายถึง มันมึงพูดเยอะเกินไปแล้วให้แป้งเขาพูดบ้างเออให้แฟนคุณพูดบ้าง
เนี่ยดูไม่แบ่ง
ไม่เป็นอ๋อ
โอ้ไม่ใช่
อะไรวะ
โอ้โอเคโอ
อะไรคุณไม่พูดเยอะก็ได้ครับพี่
เค
ผมแย่งผู้ยิ่งพูดหมด
นี่ไงตอนนี้อยู่บ้านใหญ่กับลุงเบส
อยู่กับลุงเบสสองคนเองเหรอ
อุ้ย อุ้ย
อะไรวะโอ้ย แน่อยู่ไหน
อยู่ในใจ
แน่
เอ้ย
รีบพูดนะพี่นุ้ยเร็วๆเฮ้ย
เฮ้ย ไอเด็กนี่มันเล่นลิ้นแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเร็วๆหาอยู่ ตกใจหมดเลย
เรียบร้อย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นนุ้ยใจเย็น
ใจเย็นแล้ว
<laughs> อะไรโทษโทษโทษ
มึงสิใจเย็น
ที่พี่หาชาวบ้านแล้วแต่ไม่โดนผมนะฮะใช่ไหมแล้วคันนี้โดนบ้างยกมือขึ้นหน่อย
ไม่ใช่
ไม่
ไม่
กู
โดนจ้า
ถ้าโดนมันต้องกรีดไปเพื่อน
เจสันคือใครอยากรู้เหลือเกิน
ได้แล้ววะ
ว้ายว้าย
อุ้ย
ไม่มีคนตาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่นะ
ใครตาย
พี่นุ้ยแตก
ไม่ตายแล้วโถ่เอ้ยแย่ซะจริงเลยเพื่อนรัก
แหน่ไอมอนเหลี่ยมแน่ๆเลยเหลี่ยมแน่
เฮ้ยผมไม่เหลี่ยม
หมายถึง
หมายถึงหน้าหมายถึงหน้าหมายถึงหน้าแป้งจริงเธอก็ไม่เหลี่ยมนะเว้ย
อ๋อ
พี่แป้งเป็นเหรอ
กลม
เป็นได้ไงนี่อยู่กับลุงเบสเนี่ยแล้วเมื่อกี้พี่นุ้ยจะตายได้ยังไงล่ะเออเฮ้ย
อ้าว
โอ้ยบอลไอ้บอลหนีไปไอ้บอลหนีไป
นี่เรา อยู่ข้างหลังกู
ไอ้บอลหนีไป บอลเขายังไม่ไปบอลเขาเข้าทางซ้ายเขาเข้าซ้ายบอลเขาเข้าซ้าย
ไปแล้วไปแล้ว ไอคนที่เป็นอ่ะ skin มันจะมีผ้าพันคอแปะไว้ที่ปากนะแล้วก็ตาสีแดง
อ่าโอเค
ใช่แล้วเพื่อน
ชัดเจน
ว้าวนี่มันใครกันเอ่ยน่าสงสารจังเลยตายอย่างอนาถอนาถ
โอเคตอนนี้เจสันกำลังไล่ฆ่าคนมีธนูตอนนี้เจสันกำลังจะควักดาบควักดาบหรือไม่ไม่ควักดาบเจสันโดนยิงเจสันโดนยิ้งตอน
โอ
เขาดูจะมันนะ
นี้คนมีธนูไปแล้วโอเค
อะไรวะเนี่ย
มอนล้างล้างล้างมอนเจสันมาหามึงแทนแล้วเพื่อน
ว้าว
เจสันอะไร เจสันไปใจกลับไปหาคนมีธนูเจสันมาหาแป้งบอยเจสันมา
โอ้โอ้ว้าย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 อันนี้ไม่อันนี้ไม่ โอ้โอ้โอ้ยติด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 
โอ้
โอ้
แป้งแป้ง
มีคนตาย
แป้งไม่ช่วยลูเบสเลย
เดี๋ยวก่อน ยังงงอยู่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้บัดนี้ฮาเวเข้าบ้านดีกว่า
ตายแน่เลย
ชิบหายแล้ว
ไม่เข้าบ้านกูตายแน่
มิมิคุงตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่อาหายมิมิคุงหายมิมิคุงจะฆ่าคนแล้วมิมิคุงจะฆ่าคนแล้ว
เอ๊ะฉันยังรอดอยู่
โอ้เจสันฆ่าไปแล้วหนึ่งรายเจสัน
ยังไม่ตาย
TP ไปแล้วเจสันเข้าบ้านไปแล้วเจสันเข้าบ้านไปแล้วไปฆ่าคนแล้วตายหนึ่งราย
จะมาตอนจบ
เออ
ชิบหายแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเขาหาไม่เจอเฮ้ยเขาหาไม่เจอ
อย่า
ไปแล้วเจสัน
ไม่
ปังบอยปังบอยปังบอยตายแล้ว
ไม่นะ
ตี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 โอ้ตายคู่
โอ้เรียบร้อยใครตายวะยังไอ้มอนยังไม่ตาย
เอาอย่าได้กูเห็นมึงมึงหามึงไอ้เหี้ยด้วยกูเห็นมึง
อ้าวทำไมมึงเห็นกู
อ้าว
ด้วยไอ้เหี้ย
เจสันเอ้ยจะด่าว่าไอ้มอนอยู่เนาะทำไมกูบินได้แล้วทำไมกูไม่หายตัว what the fuck
ก๊อตว่ะ
ไอ้มัน
พี่นุ้ยไปปั่นเจสัน
สู้ๆครับมอน
เฮ้ย
ดิ
เฮ้ยมาดูดิ
อุปเจ้าช่วยมอนมานี่แล้วมอนทางนี้เพื่อนทางนี้
เฮ้ยมาดูข้างใน
เร็ว
ใครวะ
พี่
อะไร
ไปมอนทางนี้มาหากูเร็วเร็วไปด้วยกันเร็วเร็ว
นุ้ย
มาเพื่อนนี่แหละ
ไปนี่ต่อไม่ได้บอลไม่ได้
ไปไม่ได้ไปไม่ได้มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้อยู่
โอเค
พี่นุ้ยไปปั่นเจสันดิ
แค่นี้แหละ
เฮ้ยสวัสดีเจสันสวัสดีเพื่อนเจสันทำอะไรอ่ะเจสันว้ายเจสันจะฆ่ากูแล้วช่วยด้วยโอ้ยัง เดี๋ยวเจสันหาย
ไอ้เหี้ยกูเจอมาแล้วกูเจอแล้วกูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้วเจออุ้ยอย่าตีใครอ่ะ
โอ้ยอยู่ล่างอยู่ล่างล่าง
อุ้ยเจอจากข้างล่างอุ้ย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 มอนน่ากลัวว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่เพื่อนมึงเองเพื่อนเฮ้ยเจสันจะมาแล้ว
อย่าอยู่ เอ้ย
เจสันมาแล้ว
พี่นุ้ยกันไม่ได้กันไว้กันไว้บล็อกบล็อก
มันจะโดดถึงเหรอวะ
มึงห้ามผ่านเจสันห้ามผ่านกูไม่ผ่านว้ายว้ายตีไม่ได้ว้ายเฮ้ยบอล
เดี๋ยว รอดได้ เยี่ยมมาก
โดดด้วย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 
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โดดด้วยโดดด้วย
โอ้มันโดดแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โดดด้วย
No
เจสันไปแล้ว
มี
โอ้ยไปด้วยไปด้วยบอลหนีเจสันเร็วเข้าบอลหนีเร็วหนีเร็วบอลบอลเร็วไป
จูมอเตอร์จูมอเตอร์มาเลยกูจุก
ไปเร็วบอลไปด้วย
จูมอเตอร์กูว่า
บอลตามมาเร็วไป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 
ไป จุกจุก
ไปไปบอลเร็วไปเร็วเข้า
จุก
ไอ้ได้เหรอวะ
เหี้ยโคตรหนังอินเดีย
บอลไปเร็วบอลไปเร็วไปเร็วบอลเร็วไปไปตามมาตามมาบอลเออนั่นแหละทันนี้ทันนี้บอลเห็นกูไหมเห็นกูไหม
จุก
ไอ้ได้เหรอวะ
ตามมาตามมา บอลบอลบอล
จุกจุกจุก
บอล บอลตามมาตามมาปลอดภัยปลอดภัยตามมาเร็วเร็วเร็ว
กูเห็นแล้ว มันมาแล้วมันไป
มันมีบอลบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนบอลไปบอลมา
เอ้ย อยู่ใกล้เลย
ไม่ไม่ไม่
บอลบอลบอลไป
ไม่
เฮ้ย
ตายยกแก๊งเลย
กู ตำรวจไทยจริงๆเลยกูเห็นตำรวจ
กูสาบินช่วยเป็น guideline มึงปัดความช่วยเหลือกูทิ้งไปเลย
กูแบบ
พี่นุ้ย
คนเก่านะคนเก่า
โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย
มึงอย่ามายุ่งกูกันหลังอะไรนะมันกองทัพอะไรเนี่ยวิลเลจเจอร์คือที่อะไร
อยากเจอจังเลย
เจอคือที่อะไร
นุ้ยมากลางเลยเพื่อนมากลางยัง
กลางไหนอะ
นี่ไงอยู่ด้วยกันแล้วนะสามคนเนี่ย
กลางบ้านใหญ่
ตรงไหนตรงไหนมีกลาง
ไอ้ไอ้สัตว์มึงออกไปจากกู ไม่ก้าว
ไม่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 
อ้าว อ้าวไปไป ไอ้ก็ได้กันล้างก็ได้ไม่เอา ครึ่งหัวใจพระเจ้า
โอ้เจสันฆ่าไปอีกคนแล้วโอ้หนูยังไม่ตายหนูยังเก็บธนูแป๊บเก็บธนูแล้วเก็บธนูแล้ว
โอ้ย
ฉันยังหายใจ
เดี๋ยวมึงเจอเสื้อลอยได้ชนะ นี่แหละโชคดีมีความมีพลังหายตัวอยู่ <laughs> พลังขี้โกงของแอดมิน
เชี่ยเมื่อกี้คือแบบเกาะกลุ่มอย่างดีเลยเหี้ยตั้งแต่พอมีคนเปิดไปเจสันนั่นแหละโอ้วงแตก
วงแตก
เหลี่ยมจัด
ใครเป็นเจสันวะไอตัว creeper เหรอ
ดูไม่ทันว่ะ
กูว่า creeper
ลุ งเห็นเสื้อลอยได้ปะ
ปะเนี่ย
ไหนวะ
ลุ
ไม่เห็นจริงจัง
งไม่เห็นใครเลยเหรอ
เออ
ลุงเห็นเลือดปะลุงเห็นเลือดปะ
ไหนวะ อ่ะไม่เห็น
ม่อนมึงโกงมึงโกง
ไอ้เหี้ยเลยไม่มีใครเห็นกู
มึงโกงแล้วเพื่อน มึงโกงแล้วเพื่อนมึงโกงแล้วเพื่อน
ตายละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโกงในมินิเกมนี้เหรอวะ
แล้ววะ
ชิบหายละ
ลุงเบด
แล้วจะตามยังไงดีวะเนี่ยไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน
ลุงเห็นธนูปะ
ไม่เห็น
ใช่เหรอ
ไหนน้องแป้งเห็นไหมเห็นใครไหมเนี่ยที่ไม่เห็นใครเลย
ไหน
ไม่เห็นใครปะใช่เหรอไอ้นุ้ยใครเห็นกูเลยเพื่อน
ไม่เห็น เออ
What the fuck
มืดอะ
Holy shit
โอเคอยู่นี่แหละ
วิ่งไปกับแป้งกับเพื่อนแล้วกูล่ะแล้วกูล่ะ
เฮ้ยลาก่อนมึงใครเนี่ย
แล้วกูล่ะ แล้วกูล่ะ
ลุงเบดดูลุงเบดถึงผมจะไม่มีตัวตนนะไปลุงเบดดู
อุ้ย
เห็นคน
โอ้โห
ได้เหรอวะ
โอ้โห ต่อหน้าเลย
พลังผมมีแค่6เลยแค่6 นาทีวะลุง <laughs> เรามีพลังหายตัวอยู่เราทำเจสันทำอะไร
อุ้ย
อุ้ย
เราไม่ได้หรอก
ใครวะ
เพราะว่าเราเก็บนี่เพิ่มหาธนูเพิ่มดีกว่าไหม
ใช่ปะ
เนี่ยทุกคนนะผมมีพลังในการหายตัวอยู่แทนน้องๆพลังเนี้ยใช้ได้แก่พี่มอนส์ ไม่เคยใช้ได้นะน้อง
งั้นตามมาเลยมาตามมาเลย
ๆอยู่ไหนฮะลุงเบนอยู่ไหน
อ้าว
เจอบ้าน
อุ้ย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 
เจสันฆ่าคนเดี๋ยวผมไปฆ่ามันให้พี่มอนส์ต้องจัดการ
ไม่นะ
แต่ว่ามันอยู่ไหนของมันวะ
เผลอกด interconnect ไม่
เจอ มาแล้วตัวเราผู้หญิงอยู่
อ๋อ ที่มันใส่แบบหมวกวะ
ไม่เลย
พี่นุ้ยทำอะไรในบ้าน
การ
มีเสียงกรีดร้อง
อนาถจังเลย
เฮ้ยล่อเจสันมาบ้านใหญ่ดิ
ไหนมอนวะ เร็วๆเพื่อนเร็วๆเพื่อนเร็วๆ
พี่มอส
อุ้ยโดนนัดหนึ่งนัดหนึ่งเบาแม่งเบา
เอ้ยหาไม่เจอหาไม่เจอ
เจอพี่มอสเจอพี่มอสเจอพี่มอสพี่มอสพี่มอส
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโกงเจสัน
งงง
งงดิงงดิไอ้เหี้ยมันยิงเร็วมาก
ไอ้เหี้ยแม่งโกง
พี่มอสไม่อยู่
มองไม่เห็นอะไรเลยลุงคือมันแบบมองไม่เห็นมันเลย
พี่มอสโอ้พี่มอสยิงไม่ได้แล้วเหลือ9 นัดนะท่านผู้ชมอะ
พี่มอนล่องหนไหนว่ามันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยมันโกงเกิน
ยพี่มอส มึงเจอพี่มอสเนี่ยเจสันได้ข่าวมึงไล่ฆ่าคนมาเยอะเจอพี่มอสเข้าไปมึงต้องเข็ด
มันจะฆ่าคนต่อแล้วมันจะฆ่า
ไม่พี่มอสพี่มอสยิงแล้วพี่มอสยิงแล้ว
เจสันงงไอ้เหี้ยหายไปไหนเจสันงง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 
พี่มอสพี่มอสพี่มอส พี่มอสเจอพี่มอส
ไอ้เหี้ย
พี่มอสโอ้
เจสันงงเจสันเจสันไอ้เหี้ยเจสัน
นี่นะ
กูสงสารเขา
What?
กูสงสารเขามากเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูสงสารเขาใช่ไหม
ไอ้เหี้ยวะ
ไอ้เหี้ยกูสงสาร
โคตรโกงความตาย
พลังของพี่มอนส์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะเพื่อนรัก
มึงได้มาไงกูยังงงอยู่เลยเนี่ยไอ้เวน
มันเป็นพลังพิเศษนะเพื่อน
แอดมินฝากแบนด้วยฮะ
ไม่ได้บันทึกทุกอย่างไปแล้วนะคะแอดมินฝากรบกวนพิจารณาด้วยนะคะ
โคตร fail น้องก็โคตร fail เลยว่ะเจอพี่มอนส์เข้าไปก็
ก็มินิเกมนี้นะครับเป็นการกาวไปโดยสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับอีมอนนะครับ
มัน
พี่มอน
เนี่ย
พี่มอน
พี่มอนหายตัว VS กับโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้และการโกงของพี่มอนก็อย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องพวกเราแต่ละคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไว้เจอกันตอนที่มอนโดนแบนครับผม